ปลาค็อด วันนี้ Food to Lover ชวนคุณมาทำความรู้จักกับปลาทะเลน้ำลึกยอดนิยม ที่มีเนื้อสีขาวนุ่มและคุณประโยชน์มากมายครับ ปลาที่มักจะนำมาทำ ฟิชแอนด์ชิพ หรืออบเนยสมุนไพร วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า เนื้อปลาค็อดนี้จะช่วยดูแลสุขภาพคุณได้อย่างไรบ้าง ประโยชน์แรกของปลาค็อดเลยก็คือ เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงและมีแคลอรี่ต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักครับ เนื้อปลาค็อดมีโปรตีนเข้มข้นที่จำเป็นต่อการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ และยังเป็นปลาที่มีไขมันและแคลอรี่ต่ำ ทำให้ทานแล้วรู้สึกอิ่มนาน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักตัว เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการรักษารูปร่าง หรือลดน้ำหนักครับ ถัดมา ปลาค็อดยัง อุดมไปด้วยวิตามิน บี สิบสอง สูง ซึ่งช่วยบำรุงระบบประสาทและให้พลังงานครับ วิตามิน บี สิบสอง มีบทบาทสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดง การทำงานของระบบประสาทและสมองให้เป็นปกติ ช่วยลดความเหนื่อยล้า และทำให้ร่างกายมีพลังงานพร้อมสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆ ในแต่ละวัน การบริโภคปลาค็อดจึงช่วยให้ร่างกายของเราทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และรู้สึกกระปรี้กระเปร่าครับ และสุดท้ายปลาค็อดมี ฟอสฟอรัสสูง ซึ่งดีต่อการบำรุงกระดูก และฟันให้แข็งแรงครับ ฟอสฟอรัสเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ทำงานร่วมกับแคลเซียมในการสร้างและรักษากระดูก และฟันให้แข็งแรง การได้รับฟอสฟอรัสอย่างเพียงพอ จึงช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับโครงสร้างร่างกายของเรา ป้องกันภาวะกระดูกพรุน และรักษาความสมบูรณ์ของฟันครับ เห็นไหมครับว่า เนื้อปลาค็อดขาวนุ่มที่เราชื่นชอบกันนั้น กลับมีคุณประโยชน์มากมาย นอกจากจะเพิ่มความอร่อยและเนื้อสัมผัสที่น่าหลงใหลให้กับอาหารแล้ว ยังดีต่อสุขภาพรอบด้าน ทั้งเป็นแหล่งโปรตีน วิตามิน บี สิบสอง และฟอสฟอรัสอีกด้วยครับ อยากรู้ว่าปลาค็อดสดๆนี้ เอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับอาหารและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Food to Lover ไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมยังสามารถรับชมวิธีการปรุงอาหารเมนูต่างๆ ในคลิปยาวของเรา เพื่อดูว่าวัตถุดิบที่มีประโยชน์เหล่านี้นั้น สามารถนำไปทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปในคลิปหน้าครับผม